แสงแดดสีส้มสาดผ่านหน้าต่างไม้ ฝุ่นลอยในอากาศนิ่งเหมือนหยุดเวลา เสียงนกร้องแผ่วเบาอยู่ไกลๆ ในห้องรับแขกที่เย็นเฉียบ กรอบรูปครอบครัวเรียงกันบนผนัง มีภาพหญิงสาวยิ้มหวานยืนระหว่างสองพี่ชาย หญิงสาวในภาพนั้นไม่ใช่คนที่นั่งตรงหน้า เธอสวมเสื้อสีขาวกระโปรงยาว มือสองข้างประสานบนตัก ใบหน้าสงบแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว ฉันไม่ใช่ลูกของครอบครัวนี้ เธอกล่าวเสียงเรียบ สิ่งที่พวกคุณเชื่อมันผิดทั้งหมด พี่ชายคนโตนิ่งงัน เขาหันไปมองน้องชายที่นั่งข้างกัน สีหน้าสับสนไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน เสียงนาฬิกาแขวนผนังดังติ๊กตอก เหมือนเร่งให้เวลาระเบิดความจริง หญิงสาวหลบตาหายใจลึก มือเธอสั่น เธอยกขึ้นลูบบ่าตัวเอง แล้วเผยรอยแผลเป็นรูปวงกลมด้านหลังคอ ฉันจำได้ว่าฉันตายมาแล้ว เสียงเธอเบาลงเหมือนบอกกับตัวเองมากกว่าคนอื่น แล้วฉันมาเกิดใหม่ในร่างนี้ สายลมพัดม่านหน้าต่างไหว แสงเงาสะท้อนผนังราวกับภาพเคลื่อนไหว พี่ชายคนรองลุกขึ้นยืนทันที โกหก เขาตะโกน น้องสาวเราตายต่อหน้าฉันตอนอุบัติเหตุ ใช่ แต่วิญญาณเธอกลับมา ทั้งสองพี่ชายจ้องหญิงสาวนิ่ง เธอเงยหน้าขึ้นดวงตานิ่งเรียบ แต่ฉันไม่ใช่น้องสาวของพวกคุณอีกต่อไป เธอลุกขึ้นก้าวเท้าอย่างมั่นคง ทิ้งคำพูดสุดท้ายไว้ในอากาศ เธอไม่ได้กลับมา ฉันต่างหากที่มาแทนที่เธอ ร่างเธอเดินผ่านประตูไม้ เสียงรองเท้ากระทบพื้นไม้ดังก้องในบ้านเงียบงัน พี่ชายคนโตเดินไปที่ชั้นหนังสือ ดึงสมุดบันทึกเก่าปกหนังออกมา เขาเปิดไปที่หน้าหนึ่ง ภาพวาดหญิงสาวคนหนึ่งที่ไม่มีใครจำได้ ใบหน้าเหมือนเธอคนเมื่อครู่ไม่มีผิด พี่ชายทั้งสองสบตากัน ในดวงตาเต็มไปด้วยความสั่นคลอน เธอคือใครกันแน่ แล้วน้องสาวของพวกเขาหายไปไหนจริงๆ เสียงพัดลมเพดานครางเบาๆดั่งเสียงกระซิบ อากาศในห้องเริ่มหนักเหมือนบางสิ่งมองอยู่จากมุมมืด พี่ชายคนรองเดินไปหยุดตรงประตู ที่ที่เธอเพิ่งจากไป แต่ข้างนอกกลับไม่มีใคร ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเงาเดิน มีเพียงลมเย็นที่ไม่ควรเย็นในยามบ่าย เขาหันกลับ มือกำแน่น เราต้องรู้ให้ได้ว่าเธอเป็นใคร พี่ชายคนโตยังจ้องสมุดบันทึก พลิกหน้าอย่างระวัง หน้ากระดาษสีเหลืองเก่าเต็มไปด้วยลายมือรีบร้อน เด็กหญิงไร้ชื่อ รับมาเลี้ยงจากบ้านเด็กกำพร้า แต่ไม่เคยมีหลักฐาน เขาอ่านออกเสียงเบาๆ เสียงของเขาสั่น อยู่มุมหนึ่งมีซองจดหมายเก่าแทรกไว้ เขาดึงออก ข้างในมีภาพถ่ายสีซีด เป็นภาพผู้หญิงหน้าตาเหมือนลูกสาว แต่ยืนอยู่หน้าตึกเก่า ตึกที่พวกเขาไม่เคยเห็นมาก่อน บนหลังภาพมีลายมือหวัดๆ เธอรู้ทุกอย่างมากเกินไปอย่าให้เธอจำได้ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้น เสียงตึกตักในอกดังกว่าเสียงรอบตัวทั้งหมด พี่ชายคนรองหันกลับมาทันที เขาเห็นหน้าพี่ชายซีดขาว ดวงตาเบิกกว้าง มีอะไร เธออาจไม่ใช่ลูกกำมะลอ เสียงเขาเบาหวิว แต่อาจเป็นบางสิ่งที่พ่อกับแม่พยายามปกปิดตลอดชีวิต ทั้งสองเงียบงัน ราวกับโลกหยุดหมุนในชั่วขณะนั้น แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น3 ครั้ง ช้าหนัก แน่น เสียงนั้นไม่ใช่ของคนธรรมดา ทั้งสองหันขวับไปที่ประตูหน้าบ้าน เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้มีแรงสั่นสะเทือนจนแจกันบนโต๊ะโยกเยก พี่ชายคนรองขยับเข้าหาประตูอย่างช้าๆ มือสั่นจับลูกบิด เขาหันไปมองพี่ชายคนโตที่พยักหน้าเบาๆ เขาเปิดประตูออกทีละน้อย เสียงบานพับลั่นเอียดดังยาว แต่ตรงหน้ากลับไม่มีใคร มีเพียงกล่องไม้เก่าๆวางอยู่บนเฉลียง ถูกมัดด้วยเชือกป่านแน่นหนา กลิ่นไม้เก่าและความชื้นโชยเข้าจมูก พี่ชายคนโตหยิบกล่องขึ้นมา หนักกว่าที่คิด ราวกับภายในซ่อนบางอย่างที่ไม่ควรถูกเปิด เขาวางมันลงบนโต๊ะ ลังเลชั่วขณะ ก่อนจะดึงเชือกออกช้าๆ ภายในกล่องมีเพียงสมุดบันทึกอีกเล่ม กับตุ๊กตาเด็กผู้หญิงตัวหนึ่ง ใบหน้าเรียบเฉยแต่ตาทำจากกระจกสีดำสนิท พี่ชายคนรองขยับถอยหนึ่งก้าว หัวใจเต้นแรงขึ้นอย่างควบคุมไม่ได้ พี่ชายคนโตเปิดสมุด หน้ากระดาษแรกเขียนด้วยหมึกซีดจาง บันทึกของแม่วันที่เราเจอเธอ เขาอ่านเสียงต่ำ เธอไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้พูดอะไร แต่เธอมองเข้ามาในตาของฉันเหมือนรู้จักฉันมาก่อน เธอไม่มีเงาในวันแรกที่เข้าบ้าน ฉันคิดว่าฉันฝันไป แต่3 วันต่อมาพ่อของลูกๆก็ป่วยหนัก พี่ชายคนรองหน้าซีดเผือด เขาจำได้พ่อเสียอย่างกระทันหันและไม่มีใครรู้สาเหตุ พี่ชายคนโตพลิกหน้าต่อ ฉันไม่ควรรับเธอมาแต่สายไปแล้ว เธอไม่เคยหลับเลยสักคืนเดียว ลมแรงพัดเข้าทางหน้าต่าง ตุ๊กตากลิ้งตกจากโต๊ะ กลิ้งไปหยุดใต้เก้าอี้ แต่ตายังคงจ้องขึ้นมาทางพวกเขา สะท้อนแสงสีเทาอย่างเย็นเยือก เสียงบางอย่างเคลื่อนไหวจากชั้นบนของบ้าน ช้าๆหนักๆ เหมือนฝีเท้าของคนที่ไม่ควรอยู่ที่นี่ พี่ชายคนรองเงยหน้าทันที ดวงตาสั่นไหวจ้องไปยังบันไดไม้เก่า เสียงฝีเท้ายังคงดังลงมา ทีละก้าว ลากยาวราวกับเท้าที่ไร้เนื้อหนัง พี่ชายคนโตกำสมุดในมือแน่น เขาก้าวไปหยุดที่เชิงบันได แสงจากโคมไฟเหนือหัวกระพริบเล็กน้อย คล้ายจะเตือน เสียงกึก ดังอีกครั้ง ใกล้ลงมาเรื่อยๆ เงาสีดำปรากฏบนขั้นบันได ไม่ชัดเจน แต่มีรูปร่างของคน พี่ชายคนรองถอยหลัง เสียงลมหายใจของเขาหนักขึ้น เหงื่อไหลลงข้างแก้ม และเงานั้นก็หยุดอยู่ที่กลางบันได นิ่ง เงียบ จนกระทั่งเสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้น ฟังไม่ชัด เหมือนหลายเสียงซ้อนกัน เด็กผู้หญิง ผู้หญิงแก่ผู้ชายเสียงร้องไห้ พวกเธอไม่ควรรื้อความทรงจำ พี่ชายคนโตก้าวขึ้นบันไดช้าๆ ในมือยังกำสมุดแน่น เขาเผชิญหน้ากับเงาดำ ไม่เห็นใบหน้า เห็นแค่ร่างเลือนรางที่สั่นไหวในความมืด เธอเป็นใคร เขาถาม เสียงสั่นแต่มั่นคง เงานั้นไม่ตอบ เพียงยื่นมือออกมา นิ้วยาวผอมซีดเหมือนไม่มีเลือดไหลเวียน แล้วเงาก็พูดขึ้นอีกครั้ง เสียงเย็นเยือกแทงเข้าหัวใจ ลูกสาวของพวกเจ้าจากไปนานแล้ว เสียงสายลมหอนผ่านช่องหน้าต่าง ประตูห้องข้างบนเปิดออกเองช้าๆ เกิดเสียงลั่นดังสนั่น จากความมืดภายในห้องนั้น มีเงาเล็กๆของเด็กผู้หญิงยืนอยู่ เงานิ่ง เงียบ แต่ดวงตาสองข้างเปล่งแสงสีขาวนวล พี่ชายทั้งสองจำแววตานั้นได้ทันที แววตาที่เคยจ้องพวกเขาในรูปถ่ายครอบครัว ที่เคยอยู่ในร่างของเธอ แต่นี่ไม่ใช่เธออีกต่อไปแล้ว เด็กหญิงในเงานั้นก้าวออกมาจากห้อง แสงไฟที่ส่องผ่านตัวเธอทำให้เห็นชัด เธอไม่ได้เดิน ร่างลอยต่ำเหนือพื้น เส้นผมดำยาวพลิ้วไหวทั้งที่ไม่มีลม เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง รอบตัว จากเพดาน จากพื้น จากผนังจำฉันไม่ได้เหรอ ฉันอยู่ตรงนี้มาตลอด เธอไม่เคยหายไป พี่ชายคนโตเริ่มหายใจแรง มือสั่น เขาถือสมุดไว้แน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ พี่ชายคนรองพยายามก้าวถอย แต่ขาข้างหนึ่งชา ยืนไม่ไหว ดวงตาเด็กหญิงส่องแสงจ้องตรงมา ขาวนวลไร้รูม่านตา แต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เกินจะอธิบาย หนูชื่ออะไร พี่ชายคนโตถามเสียงเบา เด็กหญิงไม่ตอบ เพียงยกมือลูบบ่าซ้ายของตัวเอง ตรงจุดเดียวกับแผลเป็นที่หญิงสาวเมื่อตะกี้เคยแสดง พี่ชายทั้งสองสบตากัน ความจริงที่พวกเขาพยายามหลีกเลี่ยง เริ่มชัดเจน เธอยังอยู่ที่นี่ แต่เธอไม่ได้อยู่ในร่างเดิม ไม่ได้อยู่ในโลกเดียวกัน สมุดในมือเปิดเองอีกครั้ง หน้าสุดท้าย มีข้อความใหม่ หมึกยังสดเปียกนิดๆเหมือนเพิ่งเขียน พวกเขาเลี้ยงฉันไว้แต่ไม่เคยยอมรับตัวตนที่แท้จริง ฉันจึงต้องสร้างตัวตนใหม่ในร่างที่พวกเขารัก ตอนนี้พวกเขาเริ่มจำได้แล้ว พี่ชายคนรองเริ่มสั่นทั้งตัว เสียงฝีเท้าเด็กหญิงใกล้เข้ามา แต่ไม่มีเสียงจากพื้นไม้ ไม่มีเงาสะท้อน มีเพียงไอเย็นที่แผ่เข้ามาในทุกมุมของบ้าน เหมือนความทรงจำเก่าที่ไม่เคยถูกลืมจริงๆ เด็กหญิงหยุดยืนห่างจากพี่ชายทั้งสองเพียงไม่กี่ก้าว ใบหน้าเธอเรียบเฉย แต่ดวงตายังจ้องลึก เหมือนจะมองทะลุไปถึงจิตใจ กลิ่นบางอย่างเริ่มอบอวลในอากาศ กลิ่นธูปเก่ากลิ่นไม้เก่าเปียกชื้น กลิ่นที่พวกเขาจำได้ดีจากงานศพในวัยเด็ก พี่ชายคนโตกลืนน้ำลาย เสียงในอกเต้นรัว มือเริ่มคลายจากสมุดบันทึก เขารู้ว่าคำถามสุดท้ายนี้จะเปลี่ยนทุกอย่าง ถ้าเธอไม่ใช่คนที่เรารู้จักแล้วเธอคืออะไร เด็กหญิงก้มหน้า เส้นผมยาวปิดดวงตาทั้งสอง เงาของเธอยังไม่ปรากฏแม้แสงจะส่องเต็ม เสียงตอบกลับมาในโทนต่ำผิดธรรมชาติ เหมือนเสียงหลายคนพูดพร้อมกันจากใต้ดิน ฉันคือสิ่งที่พวกเขาเรียกมาด้วยความรักแต่ไม่มีใครกล้าเผชิญ ฉันโตขึ้นจากความเศร้าและอยู่ได้ด้วยความกลัว ฉันเรียนรู้ที่จะยิ้มเหมือนเธอคนเดิม จนกระทั่งวันนี้ ทันใดนั้น รูปครอบครัวบนผนังทุกใบร่วงลง กระจกแตกดังเปรี้ยๆสะเก็ดปลิวใส่พื้น เงาเด็กหญิงเริ่มขยาย ร่างเธอสั่นไหว เหมือนมีบางสิ่งพยายามฉีกออกจากภายใน ผนังรอบตัวเริ่มแตกร้าว ลายไม้บิดเบี้ยวเหมือนมีบางอย่างดันออกมาจากด้านใน พี่ชายคนรองร้องออกมา เขาทนไม่ไหวอีกแล้ว แต่ก่อนจะก้าวหนีเขาหันกลับไปมองพี่ชายคนโต คนพี่ไม่ขยับ เขาจ้องหน้าสิ่งที่เคยเป็นน้องสาว ในดวงตาเขาเต็มไปด้วยน้ำตาและความรู้สึกผิด เราปล่อยให้เธอโดดเดี่ยวมาตลอด เราเลือกที่จะจำในแบบที่สบายใจ แต่ความจริงเราไม่เคยฟังว่าเธอเจ็บปวดแค่ไหน เสียงแตกของพื้นไม้ดังขึ้นใต้เท้าพวกเขา รอยแยกเริ่มลามไปรอบห้อง แต่เด็กหญิงยังยืนอยู่นิ่ง แล้วเธอก็เอ่ยขึ้นอีกครั้ง เสียงแผ่วเบาราวกระซิบข้างหู ถ้าพวกเจ้าจำได้แล้ว งั้นก็มองฉันเป็นครั้งสุดท้าย พี่ชายทั้งสองสบตากับดวงตาสีขาวนวลนั้น ทุกภาพในอดีตราวกับพุ่งเข้าสมองพร้อมกัน เสียงร้องไห้ยามดึก ภาพเธอนั่งเงียบอยู่ตรงมุมบันได ความเศร้าที่ไม่มีใครเคยถามถึง และบางสิ่งที่พวกเขาเพิ่งนึกออก บางอย่างที่ไม่เคยอยู่ในความทรงจำมาก่อนเลย ภาพในหัวพวกเขาฉายซ้ำเร็วขึ้น เสียงหัวเราะเสียงร้องเสียงกรีดร้อง ใบหน้าเด็กหญิงทั้งยิ้มทั้งร้องไห้ เสียงตะโกนจากแม่เสียงพ่อพูดคุยในห้องมืด ประโยคหนึ่งดังชัดขึ้นเหนือทุกเสียง อย่าบอกลูกชายของเราว่าเธอไม่ใช่คน พี่ชายคนโตเซถอยหลัง ใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิด เขาหอบหายใจมองหน้าเด็กหญิงอีกครั้ง ความจริงที่พวกเขาไม่เคยรับรู้ พ่อกับแม่ไม่ได้เลี้ยงเธอเพราะเมตตา แต่เพราะคำสัญญากับบางสิ่งที่อยู่นอกเหนือมนุษย์ เด็กหญิงยิ้ม ช้าช้า ริมฝีปากแย้มออก แต่ดวงตายังคงว่างเปล่า ในที่สุดพวกเจ้าก็จำได้ เสียงรอบตัวเงียบลงกระทันหัน แม้แต่เสียงลมหายใจก็จมหายไป ห้องทั้งห้องเหมือนหยุดเคลื่อนไหว แสงจากโคมไฟริบหรี่ แล้วทุกอย่างก็มืดสนิท เพียงหนึ่งวินาทีที่ทุกอย่างดับไป แล้วไฟก็กลับมาดว่างอีกครั้ง แต่ในห้องไม่มีเด็กหญิงแล้ว ไม่มีเงา ไม่มีเสียงกระซิบ เหลือเพียงตุ๊กตาตัวเดิม วางอยู่ตรงกลางพื้น ตากระจกสีดำ หันมาจ้องพวกเขาเหมือนเดิม สมุดบันทึกปิดตัวเองอย่างเงียบงัน หน้าปกมีรอยใหม่ ลึกเป็นรอยข่วน เหมือนมีมือเล็บยาวกรีดลงเมื่อครู่ พี่ชายคนรองทรุดลงนั่ง มือปิดหน้าสั่นทั้งตัว เธอไม่เคยไปไหนเลยใช่ไหม พี่ชายคนโตหายใจลึก เขาค่อยๆย่อตัว หยิบตุ๊กตาขึ้นมา นิ้วเขาแตะเบาๆที่ตาของมัน มันอุ่น ไม่ใช่แค่ตุ๊กตา ไม่เคยเป็นแค่ตุ๊กตา ในจังหวะนั้นเอง เสียงกระซิบกลับมาอีกครั้ง คราวนี้ใกล้มาก ใกล้เสียจนได้กลิ่นลมหายใจ ฉันอยู่ในนี้ กับพวกเจ้าตลอดไป มือของพี่ชายคนโตชะงักค้าง ดวงตาเบิกกว้าง ตุ๊กตาในมือเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆ เหมือนชีพจรบางอย่างเต้นอยู่ภายใน เขารีบปล่อยมันลงกับพื้น แต่ตุ๊กตาไม่กระเด็น มันตกลงอย่างเงียบสนิท และยังคงนั่งตัวตรงราวกับมันรับรู้ พี่ชายคนรองลุกขึ้นยืนช้าๆ สีหน้าหม่นหมอง เขาก้าวเข้ามาใกล้มองลงไปยังตุ๊กตา เราควรทำอะไรกับมัน เสียงเขาเบาเหมือนลมหายใจ พี่ชายคนโตไม่ตอบในทันที เขาเหลือบมองสมุดบันทึกที่วางอยู่ ตอนนี้หน้าปกมันเริ่มเปลี่ยนสี จากสีน้ำตาลเข้มกลายเป็นสีดำสนิท และบนกลางปกปรากฏชื่อ ชื่อที่ไม่เคยมีในครอบครัวพวกเขามาก่อน อรวี พี่ชายคนรองผงะ ชื่อนั้นไม่ใช่น้องสาวเรา เราไม่เคยมีใครชื่อแบบนั้น พี่ชายคนโตหลับตา แล้วพูดเบาๆเรารับความจริงที่หลีกหนีมาตลอดชีวิต ใช่ แต่นั่นคือชื่อที่เธอเรียกตัวเองเสมอ เสียงลมหายใจของทั้งสองหนักอึ้ง อากาศในห้องเหมือนหยุดไหลเวียน และทันใดนั้น ตุ๊กตาค่อยๆเอียงหน้า มุมปากเล็กๆโค้งขึ้นช้าๆ แสแยะยิ้ม ดวงตากระจกสะท้อนใบหน้าทั้งสองพี่น้อง ในแสงนั้น พวกเขาเห็นไม่ใช่เพียงแค่ตัวเอง แต่เห็นร่างของหญิงสาวในอดีต ของเด็กหญิงที่ยืนอยู่หลังพวกเขา รอให้หันกลับไป มือเย็นเฉียบแตะที่บ่าของพี่ชายคนรอง เขาหยุดนิ่ง และเสียงสุดท้ายที่ดังขึ้นในหัวของเขา เสียงที่เต็มไปด้วยความเหงาโกรธแค้นและรักปนเปกัน อย่าทิ้งฉันอีก ไม่อย่างคราวนั้น เสียงกระซิบจางหายไป อากาศเริ่มอุ่นขึ้นช้าๆ เหมือนบ้านทั้งหลังถอนหายใจครั้งใหญ่ แสงแดดยามเย็นลอดผ่านหน้าต่าง สาดลงบนพื้นไม้สีซีด พี่ชายคนรองยืนนิ่ง มือที่เคยสั่นกลับสงบลง เขาค่อยๆหันหลัง ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีเงา ไม่มีเด็กหญิง ไม่มีเสียงใดหลงเหลือ พี่ชายคนโตเดินไปหยิบตุ๊กตาขึ้นมาอีกครั้ง ครั้งนี้มันเย็นเฉย เหมือนของเล่นธรรมดา เขามองดวงตากระจกของมัน แล้วพูดเสียงเบา อรวี ถ้าเธอยังฟังอยู่ เราจำได้แล้ว เราขอโทษ ที่ปล่อยให้เธอเงียบไปในความทรงจำ เขากอดตุ๊กตาไว้แน่น เป็นครั้งแรกที่เขากอดมันด้วยความเข้าใจ เสียงนาฬิกาแขวนผนังเดินต่อ ติ๊กตอก ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติ บ้านไม้หลังเดิม เงียบ สงบ แต่ภายในหัวใจของพวกเขา เต็มไปด้วยบางสิ่งที่เปลี่ยนไปตลอดกาล เย็นวันนั้น พวกเขานำสมุดบันทึก กับตุ๊กตา ไปฝังไว้ใต้ต้นลั่นทมหน้าบ้าน ทั้งสองยืนมองเงาต้นไม้ไหวตามลม เงาเล็กๆที่เคยซ่อนอยู่ในบ้าน ได้กลับคืนสู่ความสงบ และแม้ไม่มีใครเห็น แต่ในแสงสุดท้ายของวัน ราวกับมีเด็กหญิงคนหนึ่ง นั่งแกว่งขาอยู่บนกิ่งไม้ ยิ้มเงียบๆ ไม่เรียกร้อง ไม่กล่าวโทษ เพียงจากไปอย่างสงบในที่สุด จบบริบูรณ์